สวัสดีตอนแลงพี่น้อง โอ้ย มาหนาวแท้เดะ อิหยังซะมาหนาวตอนแลงจั่งซี้ มาหนาวสิเข้าเดือนห้าแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านหมู่เจ้าหนาวบ่ อยู่ละกาฬสินธุ์หนาวแหมพี่น้องจ๋า โอ้ย สร้างเป็น สิเข้าเดือนห้าแล้วมาหนาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย สร้างเป็นเนาะ หนาวหนาว กินข้าวแลงกับหยังน้อหมู่เจ้าเอ้ย ย่าอุษาลาบหมู ลาบหมู หนาว มานอนอยู่หน้าบ้าน <coughs> โอ้ย โอ้ย ใส่เสื้อกันหนาว สิเข้าเดือนห้าแมบแมบ หว่างสองอาทิตย์ที่แล้วร้อนว่าซั้น เหงื่อไคไง ไคย้อย <coughs> โอ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวต้องได้อาบน้ำอุ่น กินข้าวกับหยังน้อพี่น้องเอ้ย นอนห่มผ้าอยู่เบิดมื้อ หนาว ผู้ใดฝันตัวใดน้องวดนี้น้อ แบ่งปันนำแหน่เด้อ ผู้ใดฝันดีก็ได้ พี่น้องจ๋า แบ่งปันนำแหน่ หนาวแท้แท้ มืดแล้วพี่น้องเอ้ย มืดแล้ว ดูแลลูกหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน จักสิไปเฮ็ดหยัง อยากไปหาเห็ดหา อั่น หอยคือเขาเจ้าพู้น <coughs> แต่อยู่นี่มันบ่รู้จักหม้องไปหา อยู่กาฬสินธุ์ มันบ่แม่นบ้านเจ้าของก็เลยบ่ได้รู้จักไปหา เออ คันอยู่บ้านเราเออเจ้าคือ หนาวเด้ อากาศเอ้ย สวัสดีจ้า ไปไสลูก
เพิ่งไปเล่นมา
อ๋อเหรอ เด็กน้อยผ่าน เขาปิดเทอม ขี่รถผ่าน ว่าสิขายลูกชิ้นก็ย้านบ่ได้ขายพี่น้องเงียบเงียบ เงียบมิดจีรีอยู่ จะไปขายให้ผู้ใด นกก็บ่เห็นผ่านหมาก็บ่เห็นย่าง อยู่แถวทางนี้ มิดซีรีอยู่ บ่แม่นบ้านเราเนาะก็เลยบ่รู้จักหม้องทำมาค้าขาย ทำมาหากิน คันเป็นบ้านเราเราก็สิรู้จักอยู่ อันนี้มันบ่แม่นบ้านเจ้าของ ก็เลยบ่รู้จักบ่องรู้จักช่องทาง เออ อยู่บ้านเจ้าของมีรั้วมีสวนมีไร่มีนา เออ ลงไปหาจั่งซั้นยังไคอยู่เดะ อันนี้บ่รู้จักหยัง บ่เคยไปไส มันบ่แม่นบ้านเรา คันบ้านเราซะคือ นั่งเล่นนอนเล่นนอนคุยกับพี่กับน้อง <coughs> งวดที่แล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อ ห้าหกหนึ่ง หลายขนาด แต่มันก็ออกห้าหกสาม <coughs> ย่าอุษาบ่มักซื้อเลขหลายปล้องหลายตัว ซื้อ <coughs> ปล้องเดียวทนทน แต่ว่าหลักร้อยนี่ มักเอาหลายตัวอยู่สองสามตัวพู้นล่ะ สองสามปล้อง หลักร้อย เอาแต่เหมียวเหมียวไปไหนมา หนูจะไปไหนลูก หืม ไปไหนไปเลาะไปเที่ยวที่ไหนฮะ ไอ้หนุ่มโฉดฮะ ไปเที่ยวไหนวะ ว้ายพุ่นน่ะ เพิ่นมาเลาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ไปไสดอก นั่นนั่นเอามามา อย่ามาสวบกันเด้อ บางแถวมันก็อันนั้นอยู่พี่น้อง เป็นตาทำมาหากินอยู่ดอก ไม่อะไรลูกอะไรไปไหนไปไหน ไปเที่ยวที่ไหนหือ เดี๋ยวรถชนนะ หนูห้ามดื้อหนูเข้าบ้านเลยปะเข้าบ้านเลยปะ ดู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 อย่าเข้าไป นั่งเล่นกลางค่ำกลางคืน หนาว ย่างออก ย่างเล่นก่อนพี่น้องยังบ่ดึก ยังบ่ค่ำบ่มืด ค่ำมืดแล้วล่ะวะ แต่มันยังบ่ดึกแหม ต้นดอกไม้สวยสวย ต้นนี้ต้นโสมบ่นี่ ต้นโสม หยกมรกต หยกมรกตให้โชค กินข้าวแลงแล้วบ่แม่ ต้นหนวดอิหยังเกาะ ลิ้นมังกร เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าอุษานำเด้อพี่น้องจ๋า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแหน่ บ่ได้ลงคลิปหลายมันก็เลย คลิปบ่เดินบ่แล่นเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่ง ต้นผักต้นหอมยายเลาปลูกไว้ข้างข้างต้นตะไคร้ ต้มใส่ไก่ใส่เป็ดแซ่บปานหยังอันนี้ ใบ ม่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าอุษาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า กดให้กำลังใจกันคลิปนี้ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ